เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยให้ประชากรของโลกมีชีวิตที่ดีขึ้น มอบอาหารให้แก่ผู้หิวโหย และให้น้ำดื่มแก่ผู้กระหาย สอนหนังสือให้กับเด็กๆ และดูแลสุขภาพของพวกเขาให้ดีไว้ หาที่พักพิงให้กับสมาชิกครอบครัว และให้การฝึกฝนแก่คนรุ่นใหม่ เปิดโอกาสให้แก่ผู้ยากไร้ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง สร้างเครือข่ายของผู้ส่งเสริมสันติภาพทั่วโลก และต่อสู้กับโรคร้ายที่ทำให้มนุษย์พิการและเสียชีวิตนับล้าน คนคนเดียวจะทำได้หรือ แล้วถ้าหนึ่งล้านสองแสนคนล่ะ จะทำได้ไหม
Yeah, my name is Frank Wessel.
Tamara DeWill.
Gaston Kaba.
Pat Draper.
Eu sou Adélia Vilas.
Doctor Naresh Goyal.
Mon nom est Awa Omaru.
Gary Parrish. My name is Warren Kaufman.
Lisa Simmons.
Eric Kimani.
Meu nome é Eduardo.
Hari Singh Arora.
Megan Coutinho.
บุคคลเหล่านี้นั่นแหละที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ของเรา บุคคลเหล่านี้คือผู้ประกอบสัมมาชีพและผู้นำชุมชนที่ร่วมกันจัดตั้งสโมสรโรตารีมากกว่า สามหมื่นสองพัน สโมสรทั่วโลก บุคคลเหล่านี้คืออาสาสมัครที่ทำงานระดับชุมชน ภูมิภาคและระดับโลก และทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำตามปรัชญาที่ว่าบริการเหนือตนเอง
นั่นคือความหมายของโรตารี วิสัยทัศน์ศรัทธาที่เราเชื่อมั่น ความกล้าที่จะลงมือทำ
มีคนหลายคนที่ต้องการอยากจะช่วยผู้อื่นในโลกกว้างใบนี้ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร โรตารี่จึงมอบเครื่องมือและโอกาสเหล่านั้นที่คุณต้องการให้แก่คุณ
แค่เราเป็นสมาชิกโรตารี ประตูแห่งโอกาสก็เปิดต้อนรับเราแล้ว
สมาชิกโรตารีการที่ได้ร่วมทำงานกับยูนิเซฟ องค์การอนามัยโลก และหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อสากล องค์กรโรตารีได้หยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอให้กับเด็กไปแล้วกว่า สองพัน ล้านคน และสามารถลดโรคร้ายนี้ลงได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ด้วยเงินจำนวนไม่มาก สมาชิกโรตารีและเครือข่ายก็ยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลอย่างสูงส่ง
องค์กรโรตารีได้ใช้เงินมากกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อให้ทุนการศึกษาและการแลกเปลี่ยนบุคลากรที่จะช่วยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลก เมื่อดิฉันเริ่มทำงานกับสหประชาชาติ ดิฉันได้รับรู้และรับทราบภูมิหลังของความสัมพันธ์ระดับนานาชาติ สำหรับสมาชิกโรตารี่แล้ว ผลตอบแทนคือความสุขและความพึงพอใจอย่างมหาศาล การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี ฉันทำแล้วมีความสุข ทำให้ชีวิตของทุกวันของฉันมีความสมบูรณ์
ค่าตอบแทนที่ผมได้รับทางจิตใจนั้นมันช่างมากมายเสียเหลือเกินซึ่งไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้
การเป็นสมาชิกโรตารี่นั้นอาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัว แต่พอได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ดิฉันได้หลายสิ่งหลายอย่างกลับมามากมาย เมื่อโลกของเราเข้าสู่ยุคแห่งความไร้สติและไร้ความหวัง สมาชิกโรตารี่ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติใด สีผิวอะไร ลัทธิความเชื่อใด จะเข้ามาร่วมมือร่วมใจเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถนำความหวังและความช่วยเหลือส่งต่อไปให้พวกเขาได้
เพื่อปกป้อง
งานใดที่เราต้องทำนั้นก็สามารถลุล่วงได้ดี
เพื่อเชื่อมโยง ความรู้สึกมันช่างเหนือคำบรรยาย เวลาที่เด็กๆกลับมาหาเราเพื่อขอถ่ายรูปกับแพทย์ที่รักษาเขา เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก และเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ทุกอย่างเป็นไปได้เพราะเราคือสมาชิกโรตารี่ เราสามารถทำมันได้ และเราก็ควรจะทำ แต่แม้เราจะมีผู้อาสามากถึงหนึ่งล้านสองแสนคนก็ตาม การสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งง่ายเลย แล้วคุณล่ะจะเป็นส่วนหนึ่งได้อย่างไร
แม่น้ำทุกสายเริ่มต้นมาจากหยดน้ำเพียงหยดเดียวต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราจะต้องทำนั้นได้ดำเนินมาอย่างถูกทางทุ่มเทกับมันและสุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จ
โรตารี่สากล คนธรรมดาที่ร่วมแรงร่วมใจทำงานที่จะบรรลุเป้าหมายที่ไม่ธรรมดา
โรตารี่พลังขับเคลื่อนเพื่อมนุษยชาติ